เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls วันนี้ก็มาเปิด อ่า เครื่องประดับกันหน่อยที่ สองพันห้าร้อย เมตรนะครับ นี่ สองพันห้าร้อย ใบสำหรับเครื่องประดับเทานะฮะ ก็โอกาส เอ้า ออกเลยครับ ตาแรกได้เลย ห้า ดาว เป็นเข็มกลัดนะฮะ ของ Quincy Stanley Quincy Stanley นะครับ โอกาสออก ห้า ดาวมันน้อยอยู่นะ แต่ว่าตาแรกก็มาเลยครับ เขามาลุ้นกันว่าร้อยต่อต่อไปจะได้ไหม เท่าที่เห็นดู สาม ดาวก็ มาเต็มนะ แต่ สี่ ดาวน้อยมากครับ ไม่มี ก็ยังไม่มีครับ โอเค สี่ ดาวมาหนึ่ง มีประโยชน์ด้วยสำหรับยาลูกกร ไม่มีครับ ไม่มี เฮ้ย สี่ดาวไม่ออกเลยครับ โอเค มาหนึ่งครับ ห้าดาวน่าจะไม่มีแล้วนะผมว่านะ โอเค มีสี่ดาวด้วยก็ยังดีครับ อ่า สี่ดาวสองอันครับ สวยอยู่ อือฮึ อ่าฮะ
ชอบเนอะ
ไม่มีเลย มีแต่สามดาวทั้งนั้นเลย ได้เข็มกัดอันเดียวก็ยังดีวะ สองพันห้าร้อย เมตร โอกาสออกมันก็น้อยอยู่นะ มันไม่ได้แบบออกง่ายนะฮะ โอเค ได้ซาลาเปามาอีกหนึ่งอัน อ่า อือหือ เหลือแค่ห้าร้อยครับ อ่า สวย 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 ห้าดาวถือว่าเป็นกำไรครับ ส่วนสี่ดาวคือความหวัง โอเค หมดไป ก็เดี๋ยวมาดูว่าได้ตัวอะไรบ้างนะ ห้าดาวมาอันเดียวครับ สี่ดาวก็มาเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยครับ ห้าดาวจะเป็น อ่า เข็มกัดนะของ Quincy Stanley ครับ ตัวนี้ อ่า คุณสมบัติมันจะคล้ายๆกับถ้วยบดยาครับ ของยมทูตหน่วยศูนย์ เนี่ยฮะ อ่า ได้เก้าอันอยู่ อันที่มีประโยชน์จริงๆก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันฮะ ที่เหลือก็แบบไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมายนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ